เมื่อเราพูดถึงเรื่องจิตสุดท้าย กำหนดทางไปในภพหน้า คนส่วนใหญ่มักจะให้คนใกล้ตายนึกถึงบุญกุศลที่เคยทำไว้ เพราะเชื่อว่าจะพาไปสู่ภพภูมิที่เป็นสุคติ ระหว่างการให้นึกถึงบุญกุศลที่ตนเองทำ กับการที่ให้เขาสวดมนต์หรือภาวนานึกถึงพุทโธไปเรื่อยๆจนถึงลมหายใจสุดท้าย ควรเลือกแบบไหนดีคะ เพราะกลัวว่าเวลาให้นึกถึงบุญกุศลที่ตนเองได้กระทำจะกลายเป็นหลง หรือไปยึดติดกับบุญกุศล หรือสถานที่ที่ทำบุญนั้นๆแทน นมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
จิตสุดท้ายเนี่ย ไม่ใช่เรามุ่งเน้น แต่ถึงวาระสุดท้ายแล้วเราจะมาเอาจิตของเราในขณะนั้นน่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกใช่ไหมเพราะเรามาพิจารณาดูว่าโดยปกติธรรมดาของเราเนี่ย เรามีความสมบูรณ์มีความกระฉับกระเฉงอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลายเรายังอบรมจิตอบรมใจของเราเองได้ค่อนข้างยากเพราะจิตของเราเนี่ย มันคุ้นเคยไปในทางหล่อแหละโลเลเหลวไหลไปในบนก็ไป คุ้นเคยไปในกระแสของโลกเพราะฉะนั้นมันจะฟุ้งไปในกระแสของโลกอยู่ตลอดเพราะนั้นการที่พวกเราได้หลักได้เกณฑ์มาก็เพราะการความภาคความเพียรในการอบรมจิตอบรมใจของเรามาอย่างทุ่มเทด้วยความภาคความเพียรนี่แหละอันนี้แหละมันก็เป็นการสร้างหลักใจขึ้นมาถ้าเรามีหลักใจแล้วถึงวาระจิตสุดท้ายแล้วถึงเวลาที่จะเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาตินั่นน่ะจิตมันมีหลักแล้ว มันไปของมันได้เองของมันนั่นแหละมันรู้ที่ไปมันรู้ที่จุตินั่นแหละ เหมือนกับ ถ้าเราอยู่ในบ้านน่ะถ้าเราอยู่ในบ้านน่ะเราสร้างตัวของเราเองด้วยการประกอบกิจการการอาชีพสะสมทรัพย์สมบัติเป็นมหาเศรษฐีขึ้นมาเนี่ยนะเราออกจากบ้านน่ะเราไม่ต้องไปกลัวอะไรหรอกว่าเราจะออกจากบ้านแล้วเราจะไปทุกข์ยากอดจนขาดเขินขาดแคลนน่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะเมื่อเราอยู่ในบ้านแล้วเป็นเศรษฐีมีทรัพย์สมบัติเงินทองมากมายจะเป็นที่พึ่งของเราได้อย่างแท้จริงพอเราออกจากบ้านเราก็มีทรัพย์ของเรานี่แหละจะเป็นที่พึ่งของเราออกไปนำพาเราชีวิตของเราไปได้อย่างสะดวกสบายใช้จ่ายมีอยู่มีกินไม่ได้ทุกข์ยากอดจนอะไรเลยนี่แหละ มันเป็นหลักประกัน ในการไปของเราเมื่อเราอยู่ที่บ้านอยู่ในบ้านของเราอย่างเป็นเศรษฐีเมื่อเราไปมันก็ความเป็นเศรษฐีของเรามันก็ไปไม่ใช่ว่าเราอยู่ในบ้านเนี่ยด้วยความเป็นเศรษฐีพอเราออกจากบ้านความเศรษฐีของเราจะหลุดออกไปหายหมดสิ้น เหลือแต่ตัวไปเปล่าๆไม่ใช่อย่างนั้น ใช่ไหมตอนนี้จิตของเราเหมือนกันในขณะที่เราอยู่ดีมีความสุขความสะดวกสบายอย่างนี้แหละเราก็ควรจะรีบเร่งมาอบรมจิตอบรมใจของเราเองให้มีหลักธรรมขึ้นมาถ้าจิตใจของเรามีหลักธรรมแล้วถึงเวลาวาระสุดท้ายที่จะจากไปนั่นน่ะที่จะไปมันก็รู้อยู่ข้างหน้าจะไปไหนล่ะเพราะมันมีหลักใจแล้วจิตใจนี่มีความเบิกบานผ่องความผ่องใสมันก็ไปสู่ความเบิกบานความผ่องใสมันจะไปสู่ความเศร้าหมองได้ยังไงอ่ะเมื่ออยู่ในบ้านเป็นเศรษฐีมันออกไปก็ต้องเป็นเศรษฐีอยู่อย่างนั้นแต่ถ้าเราอยู่ในบ้านเราไม่สนใจไม่ใส่ใจเนี่ยนะว่าเราจะมาเอาจากเวลาจะออกจากบ้านน่ะจะมาดิ้นรนหาทรัพย์หาอะไรอะไรมามันจะไปหาทันมันจะมีได้ยังไงล่ะใช่ไหมล่ะเหมือนกับจิตวาระสุดท้ายของจิตนั่นน่ะมันเราไม่เคยสร้างหลักใจขึ้นมาแต่เก่าก่อนจนกระทั่งจิตมันไม่มีหลักยึดไว้พอถึงวาระสุดท้ายจิตมันมีแต่ความรวนเลมีแต่ความเล่าร้อนมีแต่เวทนาความทุกข์บีบคั้นมันครอบงำจิตจิตมีแต่ความเศร้าหมองรวนเลแล้วมันจะไปตั้งหลักอะไรได้จะไปแนะนำให้มาภาวนาพุทโธให้มาระลึกถึงบุญกุศลที่ทำไว้แต่เก่าก่อนมันระลึกไม่ออกหรอกเพราะมันไอเวทนามันครอบงำมันมืดบอดไปหมดเลยเห็นไหมนี่แหละท่านเรียกว่ากรรมนิมิตกรรมนิมิตเราจะไปคนอยู่ข้างจะไปบอกอะไรจะไปพูดอะไรมันไม่ได้สนใจมันไม่ได้ยินแล้วมันไม่ได้รับทราบแล้วมันมีแต่เวทนาทั้งหลายมาครอบงำอยู่ตลอดนั่นแหละครอบงำไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายมันไม่ใช่วิธีการแก้ไขหรือวิธีการจูงที่แท้จริงที่ถูกต้องไม่ใช่อย่างนั้น วิธีที่จะจูงให้ถูกต้องเราต้องรีบเร่งอบรมเสียแต่ ปัจจุบันนี้สร้างหลักใจขึ้นมาให้ได้แล้วพอถึงวาระสุดท้ายของจิตเราไม่ต้องไปตั้งหลักอะไรเลยนะมันมีหลักของมันเองถ้าเราเพียงแค่จะไปตั้งหลักเอาเวลาวาระสุดท้ายของเวลาวาระสุดท้ายเนี่ยมันตั้งกันไม่ทันหรอกอย่าไปงงไปประมาทคอยเอาวาระสุดท้ายแล้วให้คนข้างมาคอยมาเตือนมาตักเตือนมาแนะนำมาชี้ช่องนะมันไม่ได้วาระสุดท้ายเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเจ้าของจิตเองนะ มีเป็นหน้าที่ของเขาเองไม่ใช่หน้าที่ของคนอื่นแล้วไอ้คนอื่นเนี่ยเขาไปมีแต่เพิ่มความยุ่งเหยิงวุ่นวายเข้าไปอีกเท่านั้นแหละอันนี้ก็ขอแนะนำไว้เราอย่าไปคอยไอ้ถึงวาระสุดท้ายแล้วให้มีแต่คนมาแนะนำมาจูงเราระลึกถึงคุณงามความดีนะระลึกถึงบุญกุศลไว้นะระลึกถึงพุทโธนะมันระลึกไม่ได้หรอกไอ้มันระลึกได้ในปัจจุบันนี้แหละถ้ามันเตรียมพร้อมในปัจจุบันแล้วถึงวาระสุดท้ายแล้วมันไม่มีอะไรหวั่นไหวหรอกเหมือนกับเราอยู่ในบ้านโดยปัจจุบันเนี่ยเรารีบสร้างฐานะของเราเองขึ้นมา ให้มีฐานะเป็นแผ่นแน่นหนามั่นคงเราอยู่เราก็มีความสะดวกสบายด้วยความมีทรัพย์โดยการใช้ทรัพย์นั้นพอถึงเวลาเราออกจากบ้านเราก็มีทรัพย์ของเรานำพาออกจากบ้านของเรา อำนวยความสะดวกความสบายแก่เราไปได้ตลอดบนเส้นทางของการเดินทางนั้น ในจิตใจของเราก็เหมือนกันเนี่ยในขณะที่เราอยู่ดีมีความสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงอย่างนี้พร้อมที่จะมาเป็นเครื่องมือในการทำคุณงามความดีในการเดินจงกรมนั่งภาวนาเราก็พยายามมีความภาคความเพียรที่จะเอาโอกาสนี้แหละมาอบรมจิตอบรมใจของเราจนกระทั่งจิตนี้เป็นจิตที่ทรงอรรถทรงธรรมเรียกว่าเป็นเศรษฐีแหละ จิตที่ทรงอรรถทรงธรรมไม่ได้แตกต่างกันอยู่อย่างเศรษฐีหรอกนะอยู่อย่างผู้มีธรรม มันก็มีความสุขมีความเบิกบานมีความผ่องใสในขณะที่เรายังอยู่ยังมีชีวิตอยู่อย่างนี้พอถึงวาระสุดท้ายที่จะออกจากเรือนกายนี้มันก็มีจิตที่เบิกบานความผ่องใสมันก็ออกด้วยความเบิกบานความผ่องใสไอ้ความเบิกบานความผ่องใสนั่นมันก็คือทรัพย์ของจิตนั่นเองแหละก็นำพาจิตไปสู่ ความเบิกบานความผ่องใสคือสุคตินั่นเองแหละเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนเนี่ยพากันเตรียมพร้อมตั้งแต่บัดนี้อย่าไปคอยเอาวันสุดท้ายที่จะละจากโลกนี้ไปถ้าจำเป็นอย่างนั้นแหละมันไม่ทันกันนะเข้าใจนะ